มาดูกันตอนที่ลงน้ำกันหน่อยนะครับ นี่เป็นถัง 20 ลิตร เป็นถังน้ำยาเคมีนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับพวก ยาสระผมอะไรพวกนี้นะครับ ที่ข้างๆถังพลาสติกติดไว้นะครับ อันนี้ก็ยังไงก็เป็นถังที่เหลือใช้นะครับ จะเป็นยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็ได้ เอามาติดมาแพ็คติดกันนะครับ ก็พอปั่นแล้วก็ เคลื่อนที่ได้ดีนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักตัวผมเองก็ 80 กิโลนะครับ ก็ถือว่า ปั่นใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ในคลองนี้คลองสำโรงตรงบางพลีน้อยนะครับ ก็จะมีร้านซ่อม เกี่ยวกับพวกเครื่องเรือนะครับ จะมีคนมาแต่งเรือนะครับ <laughs> เสียงก็จะดังอยู่ไม่ได้ขาดนะครับ แต่ละวันนะครับ เพราะว่าช่าง ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่ก็ถ่าย ช่วงที่ปั่น มาให้ดูนะครับ นี่เป็น ด้านหลังนะครับ จะมองเห็น น้ำ ที่ปั่นแล้วก็ วนๆอยู่นะครับ แล้วก็จะมีหางเสือนะครับที่มองเห็นอยู่หลังสุดนะครับ จะเป็นหางเสือตัวนี้ เลี้ยวตรงที่มือจับนะครับ ใต้เบาะนั่งนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้านะครับ ก็ดูจากการแหวกน้ำวิ่งก็ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ นี่ก็ขี่ปั่นปกตินะครับ ไม่ได้ ออกแรงให้เร็วเป็นพิเศษนะครับ คือปั่น เหมือนปั่นจักรยานไปเรื่อยๆนะครับ ก็เคลื่อนที่ได้ดีนะครับ เวลาเลี้ยวก็คล่องตัวดีนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับชุดนี้ โดยการ ใช้ทุ่นลอยน้ำที่เป็นถังพลาสติกที่ใช้แล้วนะครับ ดีกว่าจะเอาไปทิ้ง เอาไปทำเรือ จักรยานน้ำชมห้วยหนองคลองบึงได้นะครับ